สบายอารมณ์ค่ะ ท่านผู้ชมขา วันนี้นะคะก็อยู่กับอั๋นคนเดิมแต่อวอติดธุระ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่ตำบลห้วยชันอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะท่านผู้ชมขาวันนี้เราจะมาดูกลุ่มผลิตภัณฑ์ตะกร้าปอเทียนมาดูการสานตะกร้าปอเทียนเขาเป็นกันยังไงคะท่านผู้ชมขานะคะวันนี้ก็เรายังอยู่ในช่วงสภาโอทอปนะคะ ครับท่านใดนะคะที่มี ที่โอทอปดีๆโอทอปอยากให้พวกเราไป เจาะกันก็ส่ง SMS พิมพ์ M เว้นวรรคส่งมาที่ 4838377 นะคะถ้าเกิดมีภาพสวยๆก็ส่งมาที่ MMS หมายเลข 4123703 นะครับหรือจะโทรมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้นะครับที่หมายเลข 029349258 ถึง 9 ครับผมตอนนี้เราไปอยู่กันเปลี่ยนแนวสักนิดหนึ่งตอนนี้เราเข้าไปดูการสานตะกร้าโอท็อปกันดีกว่าข้างในผู้หญิงสวยๆเยอะเลย <laughs> ไปชมกันดีกว่าครับผม ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับผู้รู้นะครับผู้ที่กำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับนี่เป็นประธานกลุ่มนะครับผมชื่อว่าอะไรครับ
จรินเที่ยงพุ่มค่ะ
คุณพี่จริน
ค่ะ
เที่ยงพุ่มนะครับก็เป็นประธานกลุ่ม
เที่ยงพุ่ม ค่ะ
นะครับการสานนี่นะตะกร้าโดยเชือกปอ
ค่ะตะกร้า เชือกปอ มันเป็นปอเทียน
ปอเทียนนะครับ
ที่เขา มัดฟางอยู่แต่เขาแปรสภาพมาเป็นปอเทียนคือมาถากตะกร้าได้
อ๋อเมื่อก่อนนี้เอา
มันเคยเห็นบ้าที่ฟางที่เขาอัดอ่ะนั่นแหละ
เชือกฟางอะไรพวกนั้นนะ
นั่นแหละ
เสร็จปั๊บเราก็มาทำเป็น
เขามาย่
ย่อเอา
อให้เล็ก
โอ
คือมาเป็นแล้วเขาเอาสีใส่ ที่เราอัดฟางคือมันเป็นขาวๆเห็นปะ
ใช่ครับผม
นั่นอันนี้เขาก็คือไอ้ตัวนี้ตัวเดียวกัน
อ๋อก็เลยมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้คุณพี่จรินนี่ไปเรียนมายังไงครับผม
มันมีกลุ่มของ พัฒนาแรงเอ้นั่นอาชีพตามหมู่บ้านเขามาสอน เขาเข้ามาสอนให้
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะครับผม
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
มาสอนให้
มาสอนให้
มาสอนนานยังครับพี่
เข้า3 ปีละ
3 ปีแล้วนะครับที่ทำกลุ่มนี้มา3 ปีแล้ว
3 ปี
3 ปีแล้วเมื่อก่อนคุณพี่ทำอาชีพอะไร
ก็คือค้าขายกันก็ค้าขายกันก็ทำงานรับจ้างทั่วไป
คุณพี่จะเรียน อ๋อทำงานรับจ้างทั่วไปในชุมชนอะไรอย่างนี้ครับผมค้าคุ้มค้าขายไปด้วยเสร็จปุ๊บเขาก็มาสอนการทำ
ในชุมชนค่ะ ค่ะ ใช่
คุณพี่ก็ไปเรียนการทำมา
ไปเรียนการทำกัน
แล้วก็มาทำได้3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
จับกลุ่มตอนแรกนี่มีกี่คนกลุ่มแม่บ้าน
20 คน
กลุ่มตอนแรกมี20คน
ครั้งแรกเลยที่ฝึกสอนกันอ่ะ
ที่ฝึกสอน
20 คน
3 ปีที่แล้วนี่นะครับมีทั้งหมด 20 คนแล้วตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนแล้ว
3 ปีที่แล้ว ตอนนี้เหลือ10 คน
เอ้า
คือแบบมันยังไงล่ะ
จาก 20 คนทำไมเหลือ10 คน
เขาแก่อะ
อ๋อล้มหายตายจากกันไปอย่างนี้เหรอ
ที่ฝึก ไม่ตอนที่ฝึกครั้งแรกเลยว่าเขาแก่เขาทำอะไรไม่ได้ไง ก็คือเขาก็มาฝึกทำเงี้ยตอนนี้แบบสายตาเขาไม่ดีเขาแก่เกินอะไร60
ครับ
70แล้วไงเขาก็หยุดไปเอง
อ๋อก็สายตาไม่ดีก็หยุดเองก็ไปหันไปทำอาชีพอื่นกัน
นั่นแหละคือเขาก็ไม่ไหวไงเขาก็เลยหยุดก็เหลือที่แบบ
ไม่ไหว ก็เห็นกันอยู่เนี่ยนะครับผม
เห็นสาวๆนี่เนี่ยพวกนี้สาวปิ๊งอย่างนั้นเนี่ย
โอ้นี่สาวๆสวัสดีครับนี่กลุ่มสาวๆกันอยู่ข้างหลังนี่นะครับนี่กลุ่มอ๋อที่เห็นนี่คือกลุ่มทั้งหมดเลย
กลุ่มทั้งหมดเลย
โอ้นั่งอยู่นี่นั่งเหมือนนั่งอยู่ในเมืองแม่ไม้ไงไม่รู้ผมอะ อ๋อนี่กำลังนั่งสานกันวิธีการทำนี่ยากไหมครับผม
มันก็ที่เราฝึกใหม่ๆมันก็ยากคือแบบ
ไหนลองดูหน่อย
มันเริ่มจากไอ้ตัวเนี้ย
ตรงนี้นี่คือโครงมันเลยป่ะครับเนี่ย
โครงมาเลยคือโครงเหล็กเราต้องไปสั่งมา
นี่เนาะ
โครงตัวเนี้ยเราต้องไปสั่งเอามาจากตัวที่ลพบุรี
ไปสั่ งที่ลพบุรี นี่เป็นเหล็ก
อันนี้เหล็ก
โอ้ไปให้เขาเชื่อมให้ไปให้เขาออกให้อะไรอย่างงี้นะ
ก่อนที่จะ มันต้องมีแม่พิมพ์นะเราเชื่อมโดยที่เอาเหล็กมาโค้งเลยไม่ได้มันต้องมีแม่พิมพ์บล็อก
อ๋อเป็นบล็อกของเขาเขาก็มาให้เราทำมาให้เราเสร็จปุ๊บเราก็เอามายังไงครับ
มีบล็อก นั่นแหละ เอามาแล้วมันจะขึ้นต้นไหนพี่ประนอมส่งตัวนั้นมาดิเอาได้ที่ไอ้บุ๋ยก็ได้
นี่แหละครับผม
นี่แล้วเราจะต้องมาพันอย่างนี้ก่
นี่คือการขึ้นต้น
อนที่ อันนี้คือจะต้องพันเหล็กก่อน กันสนิมถ้าเกิดเราทาสีปุ๊บมันจะลอกใช่ป่ะ
พัน เราก็ใช้ปอเชือกปอเนี่ย
แล้วตอนนี้ปออันเนี้ยคือพันไปทีนึง
อ๋อพันกันสนิม
พันกันสนิม
เหมือนพ่นกันสนิมแต่เราไม่ต้องพ่น
นั่นแหละ เรา
เราใช้พัน
พ่นสีไปแล้วแต่เราต้องมาพันอีกทีคือ
กันสนิมอีกที
เก็บรายละเอียด
เก็บรายละเอียดให้มันสวยงามอีกทีหนึ่ง
ใช่
เสร็จปุ๊บมาพันให้รอบเลย
ใช่
รอบตะกร้าเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อครับ
รอบตะกร้าเสร็จ แล้วเราก็เริ่มถั
เริ่มถักแล้ว
กขอบก่อนถักขอบนี่
ถักขอบก่อนนะครับ
ถักขอบเนี่ยขอบบนขอบล่างก่อน
โอ
แล้วตอน้นี้มาขึ้นตูด
ขึ้นตู
ตะกร้า
ดผมเนี่ยนะครับผม ตูดไหนครับ
นั่นนั่นนั่นขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อตูดตะกร้า
นะ
อ๋อมาขึ้นตูดตะกร้าก่อน
นั่นแหละ พอเริ่มจากตูดตะกร้าปุ๊บเราก็จะมาขึ้น
ครับ
เริ่มดอก
มาดอกแล้ว
มาดอกละ
อันนี้คือมาดอกเรามาเล่นลายเอา
เล่นลายแล้วแต่เราจะพลิกลายมันก็มีหลายลายแต่เรามันจะพลิก
มีกี่ลายมี พลิกแพงเอา
แพงเอาแต่ที่เขามาสอนเราเลยครั้งแรกคือลายเดียว
อ๋อที่เขามาสอนเราครั้งแรกนี่คือลายเดียว
ลายเดียว
ลายเดียวแล้วเราก็มาหัดเอามาพลิกแพงเอามา
มาพลิกแพงเองอะไรเองดัดแปลงเอง
ตอนนี้มีกี่ลายแล้ว
ก็ประมาณ5 ลาย
ประมาณ5ลายแล้วมาพลิกแพงได้5ลายเองแล้วเสร็จปุ๊บเมื่อกี้พี่บอกมาทำดอก
ทำดอกเสร็จเราก็ต้องเอาอันนี้เสียบเข้าไปอีก เสียบมันต้องเสียบ
อ๋อเก็บ
เสียบแล้วเราต้องไปเก็บแล้วก็ตัด
อ๋อเก็บเข้าไปตัด
แล้วเราก็ต้องใช้เทียนมันต้องมีเทียน แล้วอุปกรณ์มันต้องมีเหล็กแหลมด้วย
อ๋อเหล็กแหลมมา
เหล็กแหลมกรรไกร
ครับ
เนี่ยมันต้องมีเหล็กแหลมอันนี้ เพราะเราต้องใช้แทงอย่างนี้
ดูครับ เอาเหล็กแหลมมาแทง อ๋อ
แทงเข้าไปในนี้แล้วเราก็ต้องใช้ ด้ายตัวนี้สอดเข้าไปเราถึงจะเก็บ
อ๋อแทงให้เป็นรูไว้หน่อยนึงให้มันนำร่องให้นำทางให้
ใช่ นำร่อง ในเมื่อที่เราถักเสร็จแล้วแต่อันนี้มันยังไม่เสร็จ
ครับ แล้วก็สอดเข้าไปอันนี้คือเพื่อเก็บ
เนี่ยเราก็นี้ เก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดปุ๊บเราก็ต้อง
ยังไงต่อครับ
ถากขอบอีกมันจะเป็นลักษณะนี้เห็นปะ ถากขอบปุ๊บแล้วเราก็ต้องตัดแล้วก็ต้องใช้เทียนลน
โอ้เพื่อ
เพื่อเก็บด้ายตัวนี้ให้มัน
ให้มัน
ไปให้หมด
เรียบๆให้มันเนียนเนอะให้เก็บงานให้มันละเอียด
ใช่ใช่ใช่ ขั้นตอนสุดท้ายคือถากหูเลยหูนี่จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือครั้งสุดท้าย
ถักหูผมนี่ <laughs> ใช่หูตะกร้า
หูตะกร้า
การถักหูตะกร้านี่เป็นขั้นตอนสุดท้าย
เนี่ย ขั้นตอนสุดท้าย
ยากไหม
ไม่ยาก
นะ อันนี้คือง่ายแล้วนะ
ง่ายแล้วแต่ตอนที่เราฝึกใหม่ๆมันจะยากมาก
พี่ฝึก ใหม่ๆยากไหมกี่วันก็จะเป็นพี่
ยากยาก เขามาสอนนี่10 วัน
เขามาสอนที่เนี่ย10 วัน
ใช่แค่พันไอตัวนี้ตัวเดียว
10 วัน
วันหนึ่งอะ
แค่พันตัวนี้ตัวเดียวตอนแรกๆวันหนึ่ง
เราไม่เข้าใจอะ
อ๋อไม่เข้าใจ
นั่นแหละ
พอกี่เดือนพี่กว่าจะเข้าใจมัน
ก็คือพอเขาฝึกเราเสร็จปุ๊บมันพอเรารู้วิธีเราก็ทำได้แล้ว
ได้แล้วนะคราวนี้
นั่นแหละแต่ครั้งแรกเราไม่เข้าใจเราก็ไม่รู้ว่าดอกอันนี้มันไปยังไงแล้วเราจะถากตรงไหนเราก็กลัวผิด นั่นแหละก็คือต้องไปตามขั้นตอน
เราก็ไปตามขั้นตอนไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ขายใบหนึ่งอยู่ใบเท่าไหร่
ใช่ มันอยู่ที่600 700มันขึ้นอยู่กับ
ขนาดด้วยไหม
ขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดกลางอะไรเงี้ยมันมีหลายขนาด
อ๋อ600กับ 700 500
700 500 400 300 200อะไรไล่ลำดับลงมา
แล้วแต่ไซส์ไป
ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก
ส่วนใหญ่ขายที่ไหนครับพี่
ก็คือแบบเขามาสั่งก็ทำแล้วพอดีถ้ามีตั้งบูธก็ไปตั้งบูธขายกัน
ไปออกบูธด้วย
ใช่
แล้วส่วนใหญ่ในที่นี่มีขายไหม ที่ห้วยชันนี่
ก็มีนี่
ที่นี่ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
แล้วในจังหวัดสิงห์บุรีมีอีกไหมไม่มีแล้ว
ก็มันไม่มีกลุ่มอ่ะก็คือแบบก็เหมือนก็ทำสัญจรไปทั่วๆแบบพอเป็นแล้วก็ทำใช้เองอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่า อ๋อใช้เอง
แต่ที่เป็นกลุ่มนี่มันไม่มี
อ๋อแล้วก็เอาไว้ออกบูธออกงานอะไรท่านใดสนใจก็ติดต่อที่นี่ก็ได้นะครับที่ห้วยชันนี่หมู่ไหนครับคุณพี่อยู่
ใช่ ค่ะ หมู่สี่ค่ะ
หมู่ 4นะครับคุณพี่จรินอยู่หมู่
ค่ะ
4นะครับที่ห้วยชัน
ค่ะ
ตอนนี้นั่งทำนี่ทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด10 กว่าคน
ค่ะ
10 กว่าคนเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ลองคุยทีละคนนะครับผมนะฮะลองคุยกันทีละคนดีกว่าสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับก้มหน้าก้มตาถักใหญ่เลยคุณพี่ชื่ออะไรครับนี่
เอาเลยค่ะ
อันนี้ชื่อสุริการค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
สุริการโพสีค่ะ
คุณพี่สุริการนะครับผม
หนูเป็นน้องใหม่ค่ะ
เป็นน้องใหม่นะครับอ้าวเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรมาถึงทำอะไร
เมื่อก่อนเรียนอยู่ค่ะเพิ่งจบค่ะ
อ๋อเรียนเพิ่งจบนะครับก็เลยไม่รู้จะตอนนี้ยังว่างงานอยู่
ใช่ค่ะ
ก็เลยว่ามาลองทำตะกร้าดูบ้าง
ใช่ค่ะ
เป็นไงทำตะกร้าวันหนึ่งได้กี่ใบเนี่ย
ก็หลายใบเหมือนกันนะคะแต่ยังทำใบเล็กๆอยู่ยังไม่ได้หัดทำใบใหญ่อะค่ะ
วัน อ๋อยังทำใบย่อมๆอยู่
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งทำได้หลายใบอยู่เต็มที่กี่ใบถามหน่อย
ก็ วันหนึ่งได้ใบหนึ่ง
วันหนึ่งได้ใบหนึ่ง
ใบเล็กอย่างเงี้ยนะคะได้หนึ่งใบ
ใบเล็กนี้ได้ราคามาเท่าไหร่คุณพี่
อันนั้นคืออยู่ที่200
200นี่คือค่าจ้างเขาเลย
คือทำขาย
ก็
ขายเลยเหรอ200ลูกละ200ก็โอเคนะพี่นะวันหนึ่งถ้าเกิดได้2ใบก็โอเคแล้วนะ
มันขึ้นอยู่กับ ที่เรา ยังไงนะคือเราว่างงานเข้าใจป่ะคืออันนี้ถ้า200เนี่ยเราคิดว่าเราได้200จริงแต่เราจริงๆแล้วเราได้ค่าแรงไม่ถึง200
อ่า อ่า ใช
เพ่ราะตัวนี้มันขึ้นอยู่ต้นทุนมันขึ้นมา100แล้วอะไรเงี้ย100กว่าอะไรแล้ว
โอ
เพราะเฉพาะโครงอย่างเดียวมัน45
้
บาทเนี่ย
โหโครงเดียวนี่45 บาทแล้ว
ใช่โครงเล็กเล็กแพง
โครงเล็กยิ่งแพงกว่า
แพงไอ้ตัวนี้มัน100โครงใหญ่
อืมอืม
มันก็มีด้อยลงมา
อ๋อคง อ๋อเรามันแพงที่โครงนี่นะวัตถุดิบอะไรตรงนี้นะ
แล้วมันต้องมีอุปกรณ์หลายๆอย่างไงคือมันเป็นตัวผสมเพราะเราต้องใช้ตัวนี้เคลือบอีก
อืม อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรครับพี่เนี่ย
เคลือบอ่ะคือเคลือบเงาให้แข็งมันจะแข็งเห็นปะ
เคลือบ อ๋อเคลือบเพื่อให้มันแข็งแรง
แข็งแรงคือแบบถ้าเราไม่เคลือบมันจะนิ่มเนี่ยมันจะนิ่ม
อ๋อนี่ยังไม่เคลือบเนาะ
ยังไม่ได้เคลือบแต่เคลือบแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้เลยเนี่ยมันจะแข็ง
เคลือบแล้วแล้วจะแข็งนี่ เออใช่เลยอ่ะแข็งผิดเลยอ่ะ เออนี่ก็คือสูตรอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ใช่ นี่ลองคุยกับพี่คนนี้ดีกว่ากำลังก้มหน้าก้มตาสวัสดีครับคุณพี่ แม่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
สมจิตปรวัตรค่ะ
คุณพี่สมจิตทำมานานยังคุณพี่
ก็3 ปี
ก็เริ่มต้นนะ
พร้อมกันพร้อมกันค่ะ
นี่คือรุ่นเดียวกันเลย
ค่ะ
3 ปีแล้วเนาะ
จ้า
เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอ่ะคุณพี่
เมื่อก่อนเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉย
แม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆทุกวันนี้ก็เป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆ
ๆจ้ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็นั่งสานตะกร้าไปด้วย
ค่ะ
เป็นไงพี่ดีไหม
ก็ดีอ่ะ
แล้วหา
งานบ้างยามว่าง
เวลาว่างให้ เป็นประโยชน์วันหนึ่งทำได้สูงสุดกี่ใบพี่
โอ้ใบหนึ่งก็เต็มที่เลย
ใบหนึ่งก็เต็มที่แล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ก็เสร็จงานบ้านงานอะไรแล้วก็ถึงจะมาอย่างนี้ไงนั่งทำ
โอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเสร็จแล้วอะไรนะก็มานั่งว่างๆดูละคร
จ้านั่นแหละ น่าใช่
ก็ถักนี่ไปด้วยเพลินๆไป
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณคุณพี่มากนะครับผม คุณพี่ก่อนจะจากกันไป ฝากเบอร์โทรสักนิดหนึ่งเผื่อท่านใดสนใจ นะครับอยากจะได้ตะกร้า ไปใช้ประโยชน์
ค่ะ
เบอร์โทรครับเบอร์อะไรครับ
089
ครับ
914 7600
ขออีกรอบ
089
ครับ
914
ครับ
7600
ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาติดต่อที่นี่ได้เลยกลุ่มแม่บ้านหม
หมู่ 4
ู่ 4นะครับที่ตำบลห้วยชันนี่นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรเราขึ้นให้ด้านล่างนี่อีกทีหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากครับคุณพี่ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปกลุ่มนู้นต่อจ้าตามมาครับผม
ค่ะ
นี่สวัสดีครับ คุณพี่
ว่าไงคะ
นี่เป็นประธานกลุ่มเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นประธานกลุ่มค่ะ
ครับผมชื่ออะไรครับแนะนำหน่อยครับ
ชื่อสุจินดาทิพย์จ้อยค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรหนองสุ่มพัฒนาค่ะ
เกี่ยวกับอะไรครับตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
อันนี้ทำพลาสติกค่ะ เกี่ยวกับเส้นพลาสติกทำอันนี้เป็นกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋ามีฝาปิดข้างหน้า
เมื่อกี้ผมไม่เห็นเชือกปอเทียนใช่ไหมเป็นเชือกปอว่าตรงนั้น
ค่ะ อันนั้นปอเทียน
ปอเทียนอันนี้เป็นพลาสติก
ค่ะ เป็นพลาสติกค่ะ
แตกต่างกัน
แตกต่างกันค่ะ
อันนี้เป็นตะกร้าเหรอครับ
อันนี้ เป็นตะกร้าเป็นกระเป๋ามีทำได้หลาย ๆ แบบอะค่ะ
โอ้นี่เป็นได้ตะกร้าไว้ไปจ่ายตลาด
เป็นกระเป๋ากระเป๋า ได้ค่ะ
สบายๆลดภาวะโลกร้อนเนอะ
เป็นที่เก็บ ที่เก็บเอกสารก็ได้ค่ะ
โอ้พี่คุณพี่ทำมานานหรือยังครับ
ทำมานานยังทำมาได้5 ปีครับปีนี้แล้วก็ย่างเข้าปีที่5
5 ปีแล้วครับผมเข้าปีที่5แล้วเนาะ
ค่ะ 5ปี ก็ปีที่5ค่ะ
เป็นยังไงใครไปสอนหรือยังไงไปดูงานมา
ก็ เริ่มแรกก็ดูจากที่ว่าสมัยก่อนมันจะเป็นปอมัดลังอะไรนะ
อ่าอ่า
ที่ว่ามัดลังของใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ตรงนั้นมาหัดนั่งทำพอทำมาแล้วตอนนี้พอเราได้ออกตลาดไปดูเขาไปเห็นเส้นปอเส้นอะไรก็คือความอยากรู้อยากเห็นนะ
อ่าอ่า
ตอนแรกก็เอามาลื้อก่อนเลย
ซื้อมา
<laughs> ลื้อเลย
ซื้อมาซื้อดีๆมาเนี่ยนะ
ค่ะลื้อเลยอยากรู้
ซื้อดีๆมาแล้วอยากจะรู้ก็รื้อเลย
ค่ะลื้อเลยแล้ว
ไม่มีใครสอนเหรอ
มาจากอยู่กันรวมกันตัวเองเป็นประธานแล้วก็เพื่อนเป็นรองประธานก็หลานอีกคนหนึ่งก็มาช่วยกันดูว่าทำอย่างนี้นะหรืออย่างนี้แล้วมาลองทำก็มีพื้นฐานอยู่มั่ง
อ่า อ๋อมีพื้นฐานอยู่แล้วแล้ว
มีพื้นฐานอยู่มั่งก็คือสาถากเป็นพวกโครเชต์พวกอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเบื้องต้นตรงนั้นก็มาดัดแปลง
อืม ครับ
ที่แรกก็สานเป็นลายธรรมดา
อ่า
คือไม่มีแบบไม่มีดอกคือพื้นๆก็พื้นไปพอมาก็เริ่มขายได้
ครับผม เออ
พอเริ่มขายได้ก็ก็ได้กำไรเนาะได้กำไร
อ่า
ลูกหนึ่งก็คือไม่ต้องตีมากประมาณสัก50-60 บาทตอนนั้นเนี่ยนะ
อ่าครับ
50-60 บาทก็ได้น้ำมันโลนึงแล้วใช่ไหมล่ะ
เป็นไง โอ้ใช่
ได้น้ำมันพืชโลนึงแล้วก็เลยชวนกันว่าตั้งกลุ่มไหม
อ่า
ตั้งกลุ่มแล้วก็มาทำก็ที่แรกก็เริ่มมาจาก การตั้งกลุ่ม
ครับ
ขอระดมหุ้นหุ้นละ50 บาท2หุ้น
กี่หุ้น
คนละ2หุ้นก็หนึ่ง
คนละสองคนมีทั้งหมดกี่คนตอนนั้น
ตอนนั้นมีตอนตั้งกลุ่มมี15 คน
15 คน
ปัจจุบันนี้มี25 คน
ปัจจุบันนี้มี25 คนเพิ่มมา
25 คนค่ะเพิ่มมา
อีก 10 กว่าคน
ค่ะ
แล้วเป็นไงครับเราก็มีเงินปันผลให้
ก็มีเงินปันผลมั่งแล้วก็มีเงินเก็บร้อยละเข้ากลุ่มตอนแรกๆก็ใช้เงินทุนจากกระเป๋าประธานเพื่อนประธานแล้วก็เงินทุนจากเงินหุ
อื
้
ม
นมาเพราะปอแพงค่ะปอแพงเป็นปอที่ว่าตัวเนี้ยเป็นปอมันเงี้ยจะแพงมาก
ปอ อ๋อที่เราเห็นนี่นะ
แล้วจากกลุ่มเราเป็นกลุ่มที่ว่าเริ่มขึ้นมา
ครับ
ได้ตนเองอะไรอย่างเงี้ยพอตั้งกลุ่มแล้วก็ถึงจะมีงบประมาณทางอบต.วิสาหกิจชุมชนแล้วก็กลุ่มของกศน.เข้ามาช่วย
อัน อ๋อก็มีกลุ่มแล้วก็เข้ามาช่วยกันหน่วยงานภาครัฐก็มาช่วยกัน
ค่ะ หน่วยงานค่ะมาช่วยกัน
อืม
ก็จากตรงนั้นก็ พอเขามาช่วยก็เป็นค่าวิทยากรมั่งพอได้เงินจากค่าวิทยากรก็ไปซื้อปอมาให้ลูกกลุ่มทำ
อ๋อพี่เป็นวิทยากรด้วย
เป็นวิทยากรสอนโรงเรียนดีประจำตำบลอันนี้ผอ.ส่งเด็กมาช่วย
อ๋อ อ๋อนี่
แล้วก็สอนของศูนย์ไปสอนของ สายลักษณ์ แล้วก็ศูนย์สามวัย
อ๋อ โอ้นี่
จะไปคู่กันเป็น วิทยากรของอินบุรีของกศน.
พี่มีหน้าพูดเก่งมาก ครับนี่ก็ให้เด็กนักเรียนในชุมชนนี่เนอะหัดกันไว้
ค่ะ หัดกันแล้วก็งานที่ทำได้ก็รับไปขายงานกาชาดให้
อ๋อนี่เราไปขายงานกาชงกาชาติ
เด็ก ค่ะ งานขายงานกาชาด
อีกแล้วตอนนี้อันนี้อยู่หมู่ของอะไรครับเนี่ยอยู่หมู่
มาอยู่หมู่10 ผู้ใหญ่นาทีนินเทียน
อ๋อของผู้ใหญ่นาที
ค่ะ
อยู่หมู่10 นี่นะครับ
หมู่ 10ค่ะ
เราตั้งขายที่อบตเลยไหม
ก
มีไหม็
ส่วนใหญ่จะลูกค้าก็จะวิ่งมาที่บ้านมาก่อนก็วิ่งหาลูกค้ายังว่าเนี่ยวิ่งทุกที่ทุกจุดที่มีตลาดนัดอะไรไปทั่ว
โอ้ พี่ ไปเองเลย
ไปเองเลย
ลงลุยเองเลย
ลงลุยเองเลยจนติดลูกค้าติดก็วิ่งมาบ้านมาซื้อมาจาก
อ๋อ
ถึงบริษัท IRPC ก็มาส่งมาสั่งของแล้วก็จากเชียงใหม่อำเภอสันทรายอะไร
โอ้โหก็มาถึงนี่เลย
ก็โทรมาสั่งของก็สั่งไป
โอ้ก็มาส่งถึงนี่
ก็ได้เรื่อยๆได้แล้ว
อ๋อมาสั่งแล้วพี่ไปส่งเขาเองหรือยังไง
ก็ส่งไปรษณีย์ไป
ส่งไปรษณีย์ไป
ส่งไปรษณีย์ไป
นี่ทำตอนนี้พี่ถามสูงสุดเนี่ยวันหนึ่งได้กี่ใบ
วันหนึ่งได้กี่ใบถ้ากดเป็นตะกร้าจ่ายตลาดลำพังประธานเองอะประมาณ 6-7 ใบ
อันไหนคือตะกร้าใส่ตลาด
อันนี้
ขอดูนิดนึง
ตัวนี้จะเป็นตะกร้าจ่ายตลาด
ขอดูนิดหนึ่งนะครับผม พี่ อันนี้คือตะกร้าจ่ายตลาดนะครับวันละกี่ใบนะที่พี่บอกเนี่ย
ถ้าทำเองก็คงจะอยู่ในเรา 7-8 ใบอะไรระดับนี้ค่ะทำได้
7 ถึง8ใบต่อวันนะครับก็ว่างๆก็ทำไป
ค่ะค่ะ ก็ว่างก็ทำไปเมื่อยก็ละไปทำงานบ้านมั่งอะไรมั่งเนี่ย
อันนี้ตกอยู่ใบเท่าไหร่ครับพี่
ตกใบเท่าไหร่ถ้าขายก็ใบละ150
ใบละ150 คงทนแน่นหนาดีกว่าใช้ถุงพลาสติก
ค่ะ แน่นหนาซักน้ำได้ของเรานี่ซักน้ำได้
ซักได้ครับ
ซักน้ำได้
ดีกว่าถุงพลาสติกว่ะพี่
ค่ะคงทน
เราลดภาวะโลกร้อนเนาะช่วยได้อันนี้คือใบละ 150แล้วมีไซส์อันไหนอีกครับมีแบบไหนอีก
ใบละ 150 มี
แบบไหนแบบยากสุดพี่เอาแบบยากๆ
อันนี้จะเป็นเนี่ยลายตะแกรงลายตะแกรงจะขึ้น
ขอดูนี่
ลายตะแกรง
อันนี้กิ๊บเก๋เลยแบบลายแฟชั่น
อันนี้คิดขึ้นมาพอคิดได้คิดพอนั่นลายได้ก็ต้องรีบส่งงานให้เพื่อน
โทษครับ เพราะกลัวลืมเหรอเฮ้ย
คือใช่คือแบบเราแบบพอนั่นมาแล้วงานเยอะ
โอ้เดี๋ยวลืมเนาะ
เพราะว่าเราต้องรับตรงนู้นตรงนี้ทำแล้วก็พอได้มาก็ต้องเรียกลูกกลุ่มมารับงานจะเป็นคนที่ไม่ห่วงแบบทั้งลูกศิษย์ทั้งลูกกลุ่ม
ดีมาก
จะไม่ห่วงแบบ
นี่กิ๊บเก๋เลยแบบสะพาย
ก็ได้แบบมาจากใครคือได้แบบมาจากลูกกลุ่มลูกค้า คือเขามาซื้อจุ๊บมาซื้อตัวเนี้ยถ้าแบบนี้ไม่มีฝาปิดฝาได้ไหม
ขอ
เราขอแบบงวดหน้าจะทำปิดฝาให้มั่งได้ไหมเราก็ต้องเอามาหัดทำปิดฝาค่ะทำปิดฝา
หัดได้ หลัก ใบนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ล่ะคะ
ใบนี้ขายใบนี้ติดราคาปะอันนี้ไม่ได้ติดใบนี้ขายอยู่250
250โอ้โหเท่มากอ่ะ
250จะขายราคาส่งเนี่ยขายไม่ค่อยแพงเพราะว่าคือหนึ่งอาชีพหลักของเราก็คือทำนาทำสวน แต่ประธานเองก็ทำนาทำสวนแล้วก็มาทำตัวนี้คือเพิ่มรายได้คนแก่ยามว่างอย่างป้าแก้วแกเนี่ยถนัดลูกเมื่อกี้เนี่ยป้าแก้วทำนะคะลูกจ่ายตลาดนั่นแหละ
อืม อ๋อ ไหนครับนี่ เนี่ยครับป้าแก้วคนไหนครับสวัสดีครับป้าสวัสดีครับอันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยป้าแก้วนี่อายุเท่าไหร่แล้วป้า
72นะ
อายุ 72แล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ยังนั่งทำตะกร้าสานสบายเลยไหมแม่
จ้า จ้าจ้า จ้าทำได้จ้ะ
โอ้สบายเลยเนอะวันหนึ่งทำได้กี่ใบแม่
จ้า สองใบสองใบ
เยอะไหม 2 ใบแม่บอก2 ใบ2 ใบ คุณแม่ดีกว่าไหมดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆไหมครับ
จ้าดีกว่าจ้าจ้า
ดีกว่า
จ้า
โอ้ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับ
จ้า
ก็คุณแม่ก็ไม่ทำอะไรเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็นั่งสานไปด้วยใช่ไหมแม่
จ้า
โอ้ก็สบายสบายกันไป
ลูกหลานโตกันหมดแล้ว
ลูกหลานโตหมดแล้วโอ้แล้วคุณพี่เนี่ยครับสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
จ้า
ชื่อสายสุนีแก้วกันไล่
โอ้ทำมากี่ปีแล้วคุณพี่
เพิ่งหัด
เพิ่งหัดทำเหรอครับเนี่ย อ๋อนี่คุณพี่เพิ่งหัดทำ
เพิ่งหัดทำ
อ๋อ นี่เด็กใหม่เพิ่งรับ
เด็กใหม่ค่ะเด็กใหม่ เด็กใหม่เพิ่งเข้ากลุ่ม
เข้ามาได้นานยังพี่เนี่ยกี่เดือนแล้ว
ได้
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่
นี่ก็เพิ่งหัดทำไปโอ้นี่ตอนนี้ทำได้กี่ใบพี่สูงสุด
สองใบ
2 ใบสูงสุดได้2 ใบ นี่ลองมาหากลุ่มนี้มั่ง ฝั่งนี้มั่งนักเรียนนั่งมานี่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีหนูหนูสวัสดีจ้าสวัสดีครับโอ้โห นั่งสานกันสวัสดีครับอายอายอาย เอ้ยเขินทำอะไรกันเนี่ย นั่งทำอะไร ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรลูก
ชนันสิริศักดิ์ทอง
ชื่ออะไร
ดังๆลูก
เสียงดังๆลูกชื่ออะไรจ๊ะ
ชนันสิริศักดิ์ทอง
อะไรนะ
ชนันสิริศักดิ์ทอง
ชนันสิริใช่ไหมไหนอ๋อชนันสิริ นี่ทำอะไรอยู่ลูก นั่งสานอะไรเนี่ยอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ตะกร้าอย่าบอกนะว่าเป็นตะกร้ารู้แล้วว่าเป็นตะกร้า ตะกร้าไว้ใช้สำหรับทำอะไรอันนี้ เอาไว้ใส่อะไรเนี่ย
ใช้พวกดินสอ
อ๋อไว้ใส่พวกดินซุมดินสอปากกาโทรศัพท์แล้วแต่เราจะใส่อะเนอะนี่ฝึกมานานยังลูก นานยัง นะใครบังคับมาให้เรียนหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> ฮะฝึกมานานยังลูก นี่อยู่ป.ไหนกันนะอยู่ม.ไหน
ม.2
อยู่ม.2อ๋อนี่ครูเขาอยู่ในวิชาเลยเปล่าวิชาจักสานเลยเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ใช่ใช่ ก็มาเรียนนี่เป็นไงครูใจดีป่ะเนี่ยพี่ใจดีไหมใจดีนะใจดีเคยว่าไหม ไม่มีนะถ้าเกิดทำผิดลายนี่มีบ่นไหม ไม่มีไม่มีไม่มี อันนี้ก็เป็นรายได้ พี่ครับเดี๋ยวถามพี่คนนี้ดีกว่าพี่อันนี้ก็เป็นรายได้อีกทีนึงเนาะ
ค่ารายได้ทีของเด็กนักเรียน
เนอะเด็กๆไม่กล้าคุยกับผมกลัวฟันผมโขกหน้าเขาหรือไงก็ไม่รู้อ่ะ
ค่ะ เด็กกลัวความหล่อหรือเปล่า
ไม่รู้อย่างลูกอายอายเขินๆกลัวฟันผมไปโขกหน้าเขา
เออใช่ใช่ใช่
บอกเขาด้วยผมไม่กัดผมเชื่อแล้ว
เด็กก็ฉีดยาแล้ว
อ๋อฉีดยาแล้วคุณพี่
แต่
ก็ดีนะสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้ดูให้เด็กว่ามีเขาเรียกอาชีพติดตัว
ค่ะ ค่ะ อาชีพเสริมติดตัวไปเผื่อยังไม่ได้งานก็ทำตัวนี้มายามว่างก็มาทำที่บ้านแล้วก็ส่งให้กลุ่ม
โอ
ส่งให้ก้ลุ่มได้
คุณพี่ผมก่อนจากกันไป ส่งท้ายสักนิดหนึ่งท่านใดสนใจถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากจะได้
ค่ะ
ไปครอบครองหรืออยากจะเอาไปจำหน่าย
ค่ะ ได้ค่ะ
ติดต่อใครได้ครับผม
ติดต่อมาที่อบต.ห้วยชันก็ได้ค่ะติดต่อมาโดยตรงก็ได้ที่ประธานกลุ่มก็ได้ค่ะ
ได้นะครับแล้ว ทางพี่ล่ะ
เบอร์โทรศัพท์ค่ะค่ะ 086 807 1284ค่ะ
เบอร์โทรของพี่เบอร์โทร ครับ จ้ะ ขออีกรอบครับ
086
ครับ
807
จ้ะ
1284สุจินดาทิพย์จ้อยค่ะ
ครับผมเราขึ้นให้ด้านล่างเลยนะครับคุณพี่สุจินดานะครับผมถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากเอาไปจำหน่ายนะครับหรืออยากเอาไปเป็นของใช้ของฝาก
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ได้นะครับโทรมาหาคุณพี่สุจินดาได้เลยนะครับผมหรือมาที่อบต.ห้วยชันเรา
ค่ะค่ะ ห้วยชันได้เลยค่ะนายกเกษมอ่อนตาค่ะ
ได้เลย ใช่ครับผมนายกเราใจดีอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
นายกช่วยอะไรไหม
ก็ช่วยค่ะ
เนาะ
ดูแลทุกอย่างในกลุ่มของตำบล
หาตุ้งตลาดให้อะไรให้
ทั้งกระทั่งค่ะตลาดให้หาทุนให้กระทั่งพาไปดูงาน
ครับ โอ้ดีมั้ย
ที่แหล่งจักสานอย่างเงี้ยที่เราไม่เคยไป
โอ้พาไปดูงานกันเลย
ค่ะ
ครับพี่วันนี้ก็คงหมดเวลาแล้วล่ะพี่นะ
ค่ะ
ผมคุยกันยังสนุกอยู่เลยอ่ะยังคุยกับน้องๆไม่หมดเลย
ค่ะ <laughs> น้องอายน้องๆอาย
<laughs> น้องอาย อายนะครับผมคุณพี่ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุจินดามากครับผมที่ให้ประโยชน์กับเรานะครับให้ข้อมูลให้วิธีการทำนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาผมอั๋น
ค่ะ ค่ะ
ฟันเหยินต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับ วัน โอกาสหน้าหรือวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่